สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับน้องเบลครับซึ่งขณะนี้เพิ่นมาที่ วัดพระธุดงค์ครับก็เลยมาเจอกันอยู่นี่ก็ได้โอกาสดีของพี่น้อง FC คือกันครับสิได้ฟังแนวทางจากน้องเบลครับเพราะว่า น้องเบลนี่ก็เป็นอีกผู้หนึ่งครับที่มีแนวทางดีๆ ฝาก FC ครับ เพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาหรืองวดก่อนๆพุ่นก็ถูกมาตลอดว่าซั่นครับเข้า3ตัวตรงๆว่าซั่นครับ เอาพี่น้องมาฟังเบิ่งว่าสำหรับงวดนี้ น้องเบลสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็ลองมาฟังเบิ่งนำกันครับ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ ดีครับ
บ่ได้ไปตามหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
ครับ <chuckles> ครับผม
กับเมื่อนี้บังเอิญโชคดีค่ะได้มาพ้ออยู่วัดพระอาจารย์ปีนะคะ
ครับ
ก็มาคุยเรื่อง บวงสรวงบ่ค่ะ
แม่นครับ เตรียมงานหล่อพระวันที่ 5 ธันวา
5 ธันวาเนาะค่ะวัน
อ๋อ
ครับผม
พ่อ
ครับ วันที่ 5 ธันวามาคุย เกี่ยวกับ การหล่อพระ เตรียมเครื่องบวงสรวงให้เพิ่นครับ
จ้ะ
ครับ
ก็เลยได้มาหา อาจารย์เพิ่น
ก็เลยได้พ้อน้องเบลพอดีก็เลยอยากถามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
<chuckles> ครับ
ว่าน้องเบลฝันไปนะคะ
ก็ว่าฝันแล้ว
น้องเบลฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ก็ได้ให้แนวทางไป ทางเขาเจ้าไปขอแนวทางนะครับ
โอ้ได้ปล่อยให้เพิ่นไปมั่งแล้วติครับ
แม่นครับ
อืม
ก็คือเพิ่นไปเอามื้อนั้นคือให้โค้งสุดท้าย
อ๋อครับ
มื้อนั้น เพราะว่าเจ้าของก็ติดงานหลาย <chuckles>
ครับ
อืม
เอาอันนี้ก็เทิง โค้งสุดท้ายเทิงรอบแรกน้ำกันสรุปเที่ยเดียวเลยเนาะค่ะ
แม่นครับ คือสรุปไปเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้
สรุปไปเลยเพราะว่า
สรุปไปเลย
มันบ่ใครได้พ้อกันเนาะครับ
ครับ โดนโดนค่อยได้พ้อกันเทื่อ
ครับผม
ครับต่างคนต่างมีธุระกันเนาะค่ะ
ครับ ก็บ่ค่อยได้เข้าไป
ก็หลายงวดแล้วล่ะแต่ว่าที่ผ่านมาน้องเบลงวดที่ผ่านมาเข้าบ่ครับได้ฝันบ่ครับ
ก็งวดที่ผ่านมาก็ว่าเข้า งวด
อ๋อ
ทางพู้นทาง 372 งวดนั้น เข้าตรงตรงเลย
โอ
ให้ตรง
้
372 เข้าสามตัวเลยบ่จ้าน้อง
คือ แม่นครับ คืองวดนั้นก็ 372ก็ตรงตรง
อ๋อ
ตรงๆเลยติ
เป็นเลข บวงสรวงขึ้นเศียรปู่ย่าอยู่ทางสถานธรรม ของอาจารย์ต้อม บวงสรวงแล้วจุดธูป
ครับ
ธูปได้372แค่นั้น มื้อนั้นก็พากันได้หลาย
โอ้เสร็จ
ทางญาติธรรมที่มาร่วม
ทางญาติธรรมที่มาร่วมงานเพิ่นก็โชคดีกันไปเนาะครับเนาะ
งาน แม่นครับ โชคดีกันไปได้หลาย ครับ เพราะว่า ให้แค่นั้น372คือเลขธูปมันก็ออก372งวดนั้น
โอ้ยคือตรงคักเนาะ
ได้ตรงคัก แล้วก็งวดต่อมาก็ได้มาเรื่อยเรื่อย งวด37นั่นก็ว่า อั่น ฝัน ที่ว่าฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชของพระ ของพระเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบวชไปแล้วล่ะ เพิ่น พ.ศ. เกิด พ.ศ. 37 แล้วก็ตรงกับ พ.ศ. เกิดเจ้าของ 37 แล้วบ่รู้ว่าทางหน้าสิเอาหยังใส่ก็เลยเอาศูนย์ใส่ ก็037ก็
โอ้ย
037
<laughs> ตรงคือเก่า
ตรงๆตัวนี้
<laughs> ก็ได้ต่อกันหลายงวดอยู่
ครับ
ครับ ก็ได้มีได้ต่อกันหลายงวดอยู่ แล้วก็ของผมนี่ก็คือกับข้าวรายวันให้เขาเจ้านำครับ ใน LINE ในกลุ่ม
ค่ะ
ครับผม กับข้าวรายวัน
โอ้
ส่วนมากผมก็ได้ให้กับข้าวรายวันเพิ่นในกลุ่มของผม แล้วก็งวดนี้งวดวันที่ 1 ธันวานี่เนาะ
ครับผม
ก็ว่าฝันว่าได้กลับบ้านไปหายายอยู่ทางกุดจับ ว่าเพิ่นไปเล่นนำหลานอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง เพิ่นย่างไปบัดทีนี้ เพิ่นกำลังสิกลับมาบ้าน เครื่องบินมาแต่ไสบุล่ะ เซิ่นลงมาตกใส่เพิ่น ตกใส่เพิ่น ตกใส่หน้าบ้านของอีกหลังหนึ่ง ก็เลยไปถามอายุของยาย เลาอายุ 71 ปี
โอ้
ครับ
อายุ71ปี
แม่นครับ 71 ปี
70
3 เดือน
71 ปี 3 เดือน
ไปตกใส่บ้านของยาย
บ่ครับ คือเพิ่นย่างสิกลับมาบ้านล่ะ แต่ว่าตกใส่หน้าบ้านอีก หน้าบ้านคนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าบ้านนั้นก็เป็นบ้านญาติพี่น้องเจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วถามอายุเลา เลา 71 ปี 3 เดือน
ค่ะ
ครับ
เราได้ถามบ้านเลขที่ที่
บ้านเลขที่นั่นบ้านเลขที่ 20
บ้านเลขที่ 20
บ้านเลขที่ 20
แม่นครับ บ้านเลขที่ 20
อายุยาย71เนาะ
ครับ
71ปี
ครับ เกิด พ.ศ. 2493
2493
2493
ครับ
เกิดพ.ศ. 2493อายุ71ปี
ครับ 71 ปี 3 เดือน
71ปี3เดือน
ครับ ผมก็เลยเอาเป็น 713 ไป
อ๋อ
ครับ
713
น้องเบลก็เลยสามตัวเป็น713
แม่นครับ
713
713 แต่ว่าที่ฝันได้ อั่น 37 น่ะ ก็คือ พ.ศ. เกิด ได้ พ.ศ. เกิด
คือกันแม่นบ่
แม่น
พ
ได้ พ.ศ. เกิด
ศเพิ่นตัวใดก่อนน้องเบล
2493
2493
นี่ตัวเลขสวยๆ
2493โอ้แต่เลขงามนี่เนาะ
ครับ
93
2493
เป็นเลขงาม
2493 93นี่ก็งามเนาะ
9493
ครับแต่ว่าเลขที่เจ้าของมักที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ค่ะ
คือ 408 ที่ว่า
408
408 นี่คือเจ้าของนั่งเฮ็ดบายศรีอยู่ เฮ็ดบายศรีอยู่คือจั่งแบบว่ามันเห็นมาเป็นเลข 408
โอ้เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยแม่นบ่ครับ
แม่นเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้วบังเอิญว่าไปทำบุญ ไปทำบุญอยู่ทางหนองคายพู้นล่ะ
ครับ
ไปล้วงปิงปองเพิ่นน่ะ เพิ่นมีล้วงปิงปอง หยิบขึ้นมาอันแรกได้เลข0หยิบขึ้นมาอันที่สองได้เลข8อันที่สามก็ได้เลข8
อืม
อ๋อเป็นนั้นว่ามันตรงกัน
แม่นครับ ตรงกัน ก็เลยมักตัวนี้ คือเน้นไปทางที่เขาเจ้ามาเอาก็คือเน้น20กับ408ของผม
อ๋ออันนี้ของน้องเบล
อ๋อตัวเน้นของน้องเบลคือ 20กับ408เนาะ
แม่น แม่นครับ ครับ
20กับ408
ครับ แล้วแต่จะพิจารณาเอา
ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางให้
เพราะว่าบางคนอาจจะมักบ่คือกันบางคนอาจจะมักตัว73
ครับ
เอ้ย713นี่เนาะที่น้องอาจจะมัก71 ที่น้องเบลว่าอายุยายเนาะ
713ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่า71นี่เป็นเลขที่ดังพอสมควร
อาจจะหาบ่ได้แล้วล่ะค่ะ
หาบ่ได้แล้ว
ก็ลองเบิ่งตัวที่น้องเบลว่านี่ก็ได้เนาะค่ะ
<laughs> ครับผมก็ลองไว้แม่นครับเป็นทางเลือกว่าถ้าเลขมันตรงกับหลายหม้อง
เป็นทางเลือกเนาะเป็นทางเลือกเด่น
เลขมันหาซื้อบ่ได้ ลอตเตอรี่ก็หาซื้อยากแล้วตอนนี้ <laughs> เบิดแล้ว
เพราะว่า
เออ
408 20นี่เพื่อเห็นกะเพื่อมันมีรางวัลเนาะมันมี1ถึง5
แม่นครับ แม่นครับ 1 ถึง 5
มันอาจจะเป็นรางวัลให้ก็ได้เนาะน้องเบล
ครับ แม่นครับ คืองวดนั้นก็ให้ไป 45บ่ แล้วมันไปออก รางวัลเลขท้ายสามตัว 245
นั่น
อ๋อค่ะ
บางคนเขาเจ้าไปจับลอตเตอรี่ไว้
เพิ่นก็ได้
เขาเจ้าก็ได้สองมานำจั่งซี้นะ
ค่ะ
เขาก็ได้บัด
ได้นั่นแหล้ว
เขาเลขหน้าเลขหลัง
ค่ะแม่นอยู่
ครับแม่น
เนาะ
ค่ะ
มันมีหลายรางวัล
แม่น
คือเลขนี้คือของแบบไปรัฐบาลเนาะ
แม่นครับ
แม่นเราเน้นรัฐบาล
ครับเน้นรัฐบาล
เพราะว่า
เราสนับสนุน
แม่น
รัฐบาลเนาะ
ครับผม
สนับสนุนแนวทางของรัฐบาลเราไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เพอลอตเตอรี่มันก็มีเลขหน้าเลขหลังเนาะ
แม่นครับ
มีหลายรางวัล
มีหลายรางวัลพร้อม
แล้วก็มีรางวัลที่หนึ่งฮอดรางวัลที่ห้าแต่บ่เอาแต่รางวัลที่หกเนาะ
ครับ <laughs> แม่นครับ
ครับ
เอา1ฮอด5ล่ะ ข้างเคียงก็เอานะ
<laughs> ครับหางแจ้งก็เอา
<laughs>
เอาได้รางวัลข้างเคียงกัดดีดีเนาะค่ะ
ครับ ก็ได้หลายเติบแหล้ว
ค่ะกัด
ถ้าว่าหวังรางวัลที่หนึ่งกันหลายเนาะ
ครับ
ฮ้วย ก็รางวัลใดก็ได้เบิดล่ะ ขอให้มันได้
ได้ ได้หมดขอ
เนาะ
ครับ
ให้มันเป็นรางวัลเนาะ
ดีใจมากเนาะน้องเบล
แม่นครับ
ให้เป็นรางวัล
เพราะว่าที่ให้มาก็คือแนวทางเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
บ่มีไผรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
แม่นครับ คือจั่งเขาเจ้าว่าล่ะ คนบอกอยู่อุดร คนหมุนอยู่กรุงเทพ <laughs>
จักมันสิมาตัวใดแล้วเนาะ
ครับผม
ก็อยากรู้อยากบอกให้ถูกโป้งไปโลดเนาะน้องเบล
แม่นครับ ก็เขาเจ้าโทรมาถาม ให้เบอร์ไปโทรมาถาม ขอเน้นเน้นแหน่ ทุนน้อย แหน่ จักสิเน้นตัวใดล่ะ <laughs> ว่ามันก็เน้นบ่ได้ครับ ห่าบอกตัวเน้นมันไปออกตัวรองจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ
ก็ซื้อกันไว้ ซื้อเล่นไว้
พอได้
อืม
พอได้ฟังนำเขาเจ้า
ครับเราอย่า
แม่น
ครับ
ไปกระโดดซักเนาะ
แม่น อย่าโดดซับ
เอาพอประมาณ
ครับผม
น้องเบลถือให้หน่อยค่ะน้องเบลก็สิได้ ไปทำธุระนะคะ ได้กลับ ฝ้าวแคปหน้าจอเด้อค่ะ
อ๋อแคปไว้เขียนไว้เด้อครับ พี่น้องครับ อันนี้คือแนวทางของน้องเบลครับ
ครับ
เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง FC เนาะครับ ทางช่องก็บ่ได้ไปตามทั้ง น้องเบลมาโดนแล้วครับ
ครับ
เมื่อนี้ก็มาพบกันโดยบังเอิญอาจจะเป็นโชคดีของพี่น้อง FC แหละครับ เพราะว่ามีแนวทางดีๆจากน้องเบลครับ เพราะว่าสิเป็น71หรือ713 2493เป็นเลขที่ น่าลงทุนทั้งนั้นเนาะครับ แล้วก็เลขที่น้องเบลมักที่สุดก็408ครับ
กับ 20
กับ 20
กับ 20โอ้20เขตเส้นใต้ครับ
ค่ะเอากะขอขอบคุณน้องเบลเด้อครับ
ครับ
ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ FC งวดวันที่1 ธันวาคม
ครับ
ขอบคุณน้องเบลมากๆ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะน้องเบลัค่ะ
ครับขอบคุณคร บ
ค่ะ ไปน้องเบลมีแขกมารออยู่
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือแนวทางของน้องเบลครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ที่นำเสนอเท่านั้นครับก็ให้พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆครับให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ